ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่างแบงค์ First Cut Barbershop นะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีผู้หญิงนะครับผมที่จะมาเปลี่ยนทรงผมนะครับผมอันนี้เป็นผู้หญิงนะครับผมเป็นผู้หญิง ชาวเมียนมานะครับที่จะมาเปลี่ยนเป็นทรงทูบ็อกอะไรประมาณนั้นอยากลองดูเพราะว่าผมเธอเอ่อค่อนข้างที่จะเสียก็เลยอยากเอาผม ที่เสียออกนะครับผมเป็นทรงทูบ็อกอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าไม่สั้นเหมือนผู้ชาย นะครับผมไม่ไม่เอาถึงแบบเบอร์สองอะไรอย่างนี้ ให้ให้ซอยเอาแบบกรรไกรนะครับผมวันนี้ก็จะมาซอยแบบกรรไกรให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เรานะครับผมเอาผมออกมาก่อนอันนี้ถักเปียมานะครับผม ให้คลายผมออกมาก่อน แล้วค่อยมัดเข้าไปใหม่ครับผมรวบมัดเข้าไปใหม่ เวลามัดนะครับผมให้มัดตรงข้างล่างนะครับผมไม่ใช่ว่ายกขึ้นสูงแล้วก็มัดนะครับผมให้มัดตรง ท้ายทอยตรงต่ำที่สุดเลยไม่ต้องดึงเยอะมากนะครับผม อ่าเหมือนในวิดีโอเลยไม่ต้องดึงให้มันตึงเยอะมากให้ประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นให้เอาตัดทิ้งไปเลยครับ พยายามตัดแต่อย่าตัดลึกจนเกินไปนะผมจนจนเกินที่แบบว่าลึกจน มันจะทำทรงอื่นไม่ได้นะครับผมอันนี้คือเห็นไหมครับว่าท้ายทอยก็ยังพอที่จะขึ้นทรงได้อยู่ยังไงก็ต้องได้ตัดอยู่ดีนะครับ มานะครับผมสไตล์ผมก็ ฉีดน้ำแล้วก็แบ่งช่อผมนะผมถ้าใครเคยดูช่องนี้บ่อยๆก็จะสเต็ปคล้ายๆเดิมทุกครั้งเลยนะครับผมอันนี้ เป็นการแบ่งช่อผมผมที่ยาวนะครับอันนี้คือผมที่เสียนะครับ ผมที่เสียเนี่ยเห็นไหมลักษณะเหมือน อธิบายยังไงอะลักษณะเหมือนรวงข้าวนะครับผม <laughs> ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรคือเห็นแล้วเหมือนรวงข้าวอะรวงข้าวโพดอะไรพวกนี้อ่านะครับผมอันนี้ก็แบ่งช่อเหมือนเดิมนะผมแบ่งช่อให้สะอาดนะผมตามสไตล์ร้าน First Cut Barbershop เลยนะครับผม นี่นะครับด้านหลังก็จะแบ่งเป็นตัว U ประมาณนี้หรือว่าจะโค้งลงกว่านี้ก็ได้นะครับผม แต่ว่าอย่าตรงจนเกินไปนะครับผม ให้มันโค้งๆลงนิดนึงนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับผม อ่าผมยาวอย่างนี้นะผมถ้าจะตัดเลยก็สามารถตัดได้นะครับผมแต่ว่า ให้เอากรรไกรซอยมันจะได้ความนุ่มความละมุนของกรรไกรมากกว่านะครับผม จับขึ้นมาเป็นช่อแบ่งช่อประมาณนี้แล้วก็ตัดนะครับ ช่อที่สองนะครับผมก็ ดึงมานะครับผมเป็นไกด์ไลน์จากช่อที่หนึ่งนะครับผม จะเห็นได้ว่าเฉียงขึ้นไปประมาณสี่สิบห้าองศานะครับผมแล้วก็ตัดประมาณนี้นะครับ ดึงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ดึงดึงช่อมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ ตัดเป็นช่อเป็นช่อไปให้รอบหัวอะไรประมาณนั้น นี่ส่วนไล่ผมที่มันยัง ยาวอยู่เราสามารถใช้กรรไกรตัดประมาณนี้ได้นะครับอันนี้ระวังใบหูดีๆนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่จะไปลองทำอย่าให้มันหนีบหูลูกค้านะครับหนีบนิดเดียวเลือดเลยนะครับผมปลายกรรไกรเราจะคมมากกรรไกรตัดผมนะ ส่วนด้านหลังก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม ก็จะตัดประมาณเหมือนกันนะครับผมสี่สิบห้าองศาเท่ากันเลยนะครับ อ่าหรือว่าจะตัดแบบประมาณนี้ก็ได้ถ้ามุมกรรไกรเราเข้าไม่ได้นะผมยังไงก็เราก็จะมาซอยให้มันพิ้วๆอยู่ดีนะครับผมอ่าตัดตรงก็ได้หรือว่าพอยก็ได้ถ้าตรงก็จะง่ายหน่อยอะไรประมาณนั้น นี่นะครับผมสามารถแต่งแต่งด้านหลังได้ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือเทคนิคต้องบอกเลยว่าไม่ตายตัวนะผมการใช้กรรไกรนะครับผม ต้องใช้ แบบนู้นแบบนี้ตามจินตนาการไม่ใช่ว่า มั่วนะครับมันก็จะมี ส่วนที่เราเห็นค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับผมหลายๆคนถ้าช่างใหม่ก็อาจจะยังไม่ไม่ชำนาญสักเท่าไหร่งานกรรไกรนี่จะเป็นงานที่ยากครับผมบางทีตัดแล้วเป็นขั้นอย่างนี้กว่าผมจะทำแบบนี้ได้นะผมต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับมันนะครับผมคล้ายๆกับแบตเตอเลี่ยนแต่ว่าเวลาตัดออกมามันจะเป็นขั้น เราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆคอยสังเกตดูเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องที่อธิบายยากมากสำหรับการตัดกรรไกรแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าให้ให้ดูตามวิดีโอแล้วลองไปฝึกกันดูนะครับ นี่นะครับผมตัดอารมณ์คล้ายๆแบตเตอเลี่ยนเลยนะครับผมถ้าเป็นแบตเตอเลี่ยนเราก็จะ ตัด ยกหวีขึ้นมาแล้วใช้แบตเตอเลี่ยนตัดใช่ไหมแต่อันนี้เราใช้กรรไกรตัดแทนนะครับผมคล้ายๆกันนะครับผมแต่ถ้าใหม่ๆเวลาไปตัดปุ๊บมันจะเป็นขั้นเลยนะ ต้องระวังดีๆนะครับผม <laughs> ถ้าใครซอยเอตัดกรรไกรแบบนี้ทำขึ้นทรงได้หรือว่าตัดเป็นเนี่ยก็จะสามารถ จะบอกว่ายังไงมันเป็นข้อดีนะบางทีเรา ออกไปข้างนอกไม่ต้องพกแบตเตอเลี่ยนก็ได้แค่กรรไกรกับหวีแค่นั้นก็อาจจะตัดผมได้แล้วนะครับผมจริงๆมันมีวิธีทำได้นะผมแต่เอาเอาจริงๆก็คือให้มีกรรไกรครบ แบตเตอเลี่ยนครบหวีครบมันจะดีกว่านะผมทุกวันนี้มันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าจำเป็นจริงๆถ้าถ้ามีแต่กรรไกรเราใช้แต่กรรไกรตัดก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะใช้ หวีหรือว่าแบตเตอเลี่ยนเนี่ยเก็บตีนผมนะครับผมใช้หวีขาว แล้วก็เก็บตีนผมนิดๆหน่อยๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นการตัดที่แบบว่า ไม่ให้ขาวเกินไปนะครับผมจะทิ้งความนุ่มนวลของกรรไกรไว้อยู่นะครับผมในส่วนของด้านบนมันจะมีความอ่อนละมุนความหวานของกรรไกรนะจะไม่รู้จะอธิบายไงนะบอกว่าเป็นความละมุนความหวานหวานนะครับผมมันจะดูนุ่มๆของกรรไกรอยู่จะสังเกตนะครับ ถ้าถ้าใคร ติดตามดูช่องผมหลายๆคลิปก็จะเป็นการขึ้นทรงไปเลยก็จะ เอ่อเป็น ออกจากทื่อๆนิดนึงก็จะสวยคนละแบบแต่อันนี้จะมีความละมุนของกรรไกรอยู่เห็นไหมครับ นี่ลักษณะขึ้นทรงก็จะประมาณนี้เลยนุ่มๆนะครับผมเดี๋ยวนี้ทุกคนนะอ่ะไม่ใช่ทุกคนขออภัยส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมให้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบสั้นนะครับผม ชอบประมาณนี้แบบชอบประมาณแบบนุ่มๆอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ไม่ได้ชอบสั้นอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเก็บ ในส่วนของจอนนะครับผม จอนก็จะ ค่อยๆไล่ขึ้นไปแล้วแต่ลูกค้าบางคนชอบจอนแหลมนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบจอนแบบนี้มากกว่าแล้วลูกค้าก็จะสั่งจอนแบบนี้ซะมากกว่าจอนแหลมนานๆมีทีนะครับผม เนี่ยด้านล่างนะครับผมตีนผม เราก็ค่อยๆเก็บไล่ระดับขึ้นไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยไว้ทื่อๆนะครับ อันนี้จะทำเป็นการขอบที่แบบไม่คมมากให้เน้นกึ่งๆธรรมชาตินะครับผมเพราะว่า ผู้หญิงเขาไม่ชอบแบบว่าคมๆอะไรประมาณนั้น อันนี้ลูกค้าสั่งมานะครับผมไม่ชอบขอบที่มันคมเกินไปนะผมชอบแบบธรรมดาธรรมดาเรียบๆนะครับผมแต่ถ้าไม่กันเลยมันก็จะดู ลายผมอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะไม่ลงมีดโกนลงแค่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใช้หวีในการ ไล่นวลกลืนนะครับผมหรือว่าไล่เงานะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไป อันนี้เป็นงานที่แบบว่าใจเย็นๆมากเลยนะครับผมใช้กรรไกรซอยรอบหนึ่งแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับผม กันขอบก็เหมือนเดิมนะครับ สองข้างนี้เหมือนกันครับผมไล่ไล่จอนขึ้นไปนะครับผม อ่าหลังจากนั้นนะครับพอเราขึ้นทรงเสร็จแล้วกันขอบเสร็จแล้วนะครับผมวิธีต่อมานะครับผมคือวิธีการซอยนะครับ ด้านบนก็เหมือนเดิมฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับผม คำว่าให้ชุ่มนี่คือให้ชุ่มแต่ว่าไม่ให้เปียกจนหยดนะครับผมต่อมานะครับผมนี่นะครับผมแบ่ง ช่อผมจากส่วนที่เราแบ่งตอนแรกขึ้นไปประมาณหนึ่งข้อ ครึ่งข้อนิ้วมือหรือว่าประมาณสัก หนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะครับผมเป็นแนวเส้นตรงอย่างนี้เหมือนที่เรา แบ่งไว้รอบแรกแล้วก็ตัดนะครับผม ตัดตาม guideline นะครับผมเราช่อแรกจะสำคัญนะครับผมเราทำ guideline ไว้นะครับผม มันจะเป็นเส้นเหมือน เอ่อเหมือนเส้นตรงๆนะครับผมตัด ข้ามเอ่อ เนี่ยครับผมไม่รู้จะอธิบายไงนะดูในวิดีโอแล้วกันนะครับ อ่าจะเป็น guideline แล้วก็ดึงลงมาทีละประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผมหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดดึงลงมาเป็นช่อเล็กๆแล้วก็มาตัดเรื่อยๆตัดเรื่อยๆนะครับผมต่อไปเป็นช่อๆไป ตัดไปจนกว่านะครับผมฝั่งตรงข้ามจะดึงมาแล้วผมมันยาวมาไม่ถึงก็ถือว่าใช้ได้แล้ว หมายถึงว่าถ้าเราแบ่งขึ้นไปมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เรา หวีมาเรื่อยๆจนกว่าหวีขึ้นไปแล้วมัน ดึงมาแล้วมันไม่ถึงส่วนที่เราตัดอันนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วให้ไปเริ่มอีกข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะตัดประมาณนี้ไปเลยนะครับ อ่ามาฝั่งนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับแบ่งลงมาอะไรประมาณนี้เลย แบ่งตามแนวที่เราแบ่งไว้ตอนแรกนะครับผมคล้ายๆประมาณนี้อ่าช่อแรกสร้าง guideline ไว้ก่อนนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งสั้นสั่งยาวนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วมาตรฐานที่ผมตัดนะ สูงเหนือใบหูประมาณสักหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนะครับผมความยาวที่ผมตกลงมานะครับ คร่าวๆประมาณนั้นอันนี้แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ผมตรงผมหยิกผมอยากโศกไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้แล้วแล้วแต่ประสบการณ์เลยความมันต้องเลือก เอ่อ ระยะความยาวของมันนะครับผมไม่งั้นความ ความโค้งของมันก็อาจจะไม่สวยได้นะครับผมอันนี้ก็มีหลายๆส่วนด้วยกันนะครับผมต้องศึกษาไปแล้วก็ ดูจากหน้างานนะครับผมเพราะว่าผมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมจะให้ ห้าเซนยาวเท่ากัน ตัดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ตามที่สูตรผมบอกห้าเซนสี่เซนอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะผมแล้วแต่หัวคนหัวคนไม่เหมือนกันบางคนก็หัวทุยหัวแบนนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันส่วนด้านหลังนี่ก็ดึงลงมาเป็นช่อเหมือนกัน ดึงจนกว่าจะ ไม่สามารถดึงเอ่อ ดึงลงมาแล้วแล้วก็ตัดไม่ได้แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนด้านบนก็เป่าเลยนะครับผม ก็เพิ่มกรรไกรฟันปลาด้วยหรือว่าถ้าใครไม่เพิ่มก็สามารถเอาแบบนั้นได้เลยแต่แนะนำนะครับผมให้ฟันปลาซอยนิดนึงให้มันพิ้วๆหน่อย อันนี้วิธีการจัดทรงนะครับอันนี้ก็ผมก็ใช้แป้งในการจัดทรงนะครับเป็นแป้งสำหรับเซตผมนะครับพยายามเทให้กระจายให้ทั่วหัวอย่าไปกองที่เดียวนะครับไม่งั้นเหนียวเหมือนกันนะ <laughs> แป้งแป้งเซตผมเนี่ยไปกองกองกันไว้ที่เดียวเหนียว อันนี้จริงๆจะเซต two block นะครับผมแต่ลูกค้าเขาเขาอยากได้ทรงคอมม่าอะไรประมาณนี้อยากลองดูอยากลองแสกดูอะไรประมาณนี้ก็เลยต้อง เอ่อ เปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับผมก็เลยมาต้องเซต คอมม่าให้นะครับจริงๆต้องยกโคนต้องไดยกโคนก่อนแต่ว่าเรา ลงแป้งแล้วตอนแรกลูกค้าจะไม่นี่นะครับอันนี้ก็คือผลงานหลังจาก ที่เราตัดเสร็จนะผมก็จะออกมาประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม